กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านวันนี้อยู่กับช่องคุฟูทีวีวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft No Internet อันนี้ไม่ใช่แมปเก่านะครับ คนละแมป ผมก็ได้สร้างบ้านอะไรเรียบร้อยเนี่ย สร้างบ้านน้ำมาก เวลาเปิดประตูมันก็ยากมากเลยผมเซฟหมดแล้วอะไรหมดแล้วเรียบร้อย โอเคแป๊บนึงนะครับทุกคนแป๊บ มาเรียบร้อย โอเคโอเค มาทุกคนวันนี้ก็จะเล่นแบบชิลๆเรียบร้อย อีกเช่นเคยนะมาวิ่ง ดูบ้านให้ดูรอบๆบ้านก่อน เนี่ย ประตูนี้ก็เปิดได้นะ นะ <laughs> บาป่ะเนี่ยสร้างสะพาน พื้นดินเลยไม่รู้ เดี๋ยวให้ดูของในกล่อง โอ้โห แม่ นี่เอาให้เต็มกล่องเลยครับทุกคน เอาให้มันล้นกล่องไปเลย Oh my gosh โอ้โหย้ายบ้านมันเป็นไงเนี่ย โอเคเสร็จแล้วครับทุกคน ตัดไม้ ตัดไม้ตัดไม้ วันนี้ก็แบบหาไม้ ให้ได้เยอะที่สุด ระหว่างทางผมเจอเหมือง นะเหมืองนะ แล้วก็ตัดไม้ เรียบร้อย ไปวนต่อ ภาพอาจจะไม่ชัด เอ๊ะ ฮะอ๋อหรือว่าหมู่บ้านวิลเลจ ลืมไปเกมนี้ไม่มีหมู่บ้าน เพราะมันไม่ครับไม่มีอินเทอร์เน็ต ผมจะเก็บพวกอย่างนี้ครับคนเราจะได้เอามาปลูกต้นไม้ได้ เราก็จะทำฟาร์มต้นไม้ จบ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  เราได้มาแล้วนะฮะ เอาแป๊บนึงแป๊บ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  แล้วก็เดินกลับบ้านมันช้าขนาดนี้ เฮ้ย เรามีต้นหน่ออยู่3ต้น แป๊บนึงนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ my god โอ้โห ฟิสิกส์ โอ้ my goodness ทำไมมันอยู่บนนั้นได้ Minecraft แท้ทำอย่างนี้ไม่ได้เลยเนี่ย ลองดูซิครับอะไรได้มั่ง มันคืออะไรอะครับทุกคน อะ มันคืออะไรอะ เอา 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 โอ้ย คืออะไรก็ไม่รู้ นี่ ไประหว่างแม่น้ำ เดี๋ยวมีคนมา โอ้ย ไม่น่าติดเลย เฮ้ย เอาไหม เอาอย่างนี้ป่ะ ทำเป็นผนัง ทำเป็นกำแพง แล้วก็แบบ มีอันเนี้ย เฮ้ย เอา เดี๋ยวลองดู อย่างแรกหาเหล็กก่อน ไม่มีเหล็กในตัวเลย มันถึงเวลาแล้วสินะที่เราต้องขุด โอ้ย ผมยังไม่เจอเพชรเลยนะครับ อุ๊ย เดี๋ยวลงไม่ได้ จับจับจับสับสับ สับแบบรวดเร็ว เฮ้ย ในที่สุดผมก็เจอถ่านแล้วนะครับ เราสามารถเอาไปเผาได้ ไม่ใช่ เราเผาไม้ไม่ได้อะเกมนี้เสียดาย ถ่านก็คือจำเป็นมาก เดี๋ยวเราจะทำไปแบบ เหมือนอันนั้นมันเป็นคล้ายๆใยแมงมุมอะครับทุกคน อุ้ยถ่านเยอะเอาดีมากเลย เฮ้ยถ่านเยอะเกินไป โอเค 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 ขุดต่อยาวๆ จนกว่าจะเจอเหล็กอะครับทุกคน อะไรกันครับเนี่ย เว้ย เอ้า อะไรเนี่ย เฮ้ย ทำไมถ่านน้อยจังอะ เออ ต้องอย่างนี้ดิ เออ ถ่านต้องเยอะอย่างไง เรามีถ่านอยู่กี่ก้อนแล้วอะทุกคนมองไม่ทันนะดูให้หน่อยนะครับ โอ้ 19 ก้อนแล้ว โอ้ย อ้าว โอ้โห เยอะมาก 400 โอ้โห วันนี้เอาให้ได้ 1,000 นะ แป๊บนึงนะ โอเค ขึ้นได้ วันนี้เอาให้ได้ 1,000 นะครับทุกคน ทำเป็นผนังกำแพง เซ็งเกมนี้ไม่มีซอมบี้ เฮ้ย เจอแล้วครับทุกคน เจอแล้วครับทุกคน นี่ก็คือเหล็ก แต่เจอไดมอนด์มากกว่าครับทุกคน โอ้ เฮ้ย เกินไปครับทุกคน ในที่สุดแล้วพวกเราก็เจอแล้ว เราจะลงไปให้ถึงเบดล็อก อ้าว อีกแล้ว โอ้ย วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน ขุดแค่นี้พอ ไม่ใช่จบคลิปนะ ไปเร็วๆ วิ เอา ปุ้ง มุม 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 วันนี้เก็บได้เยอะมากเลยครับทุกคน เอา ว้า วันนี้ก็ได้มาเต็มไปหมด อย่างแรกเราก็เผาเหล็ก อ่ะ ต่อไปก็ โอ้ย ไม้ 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 เรามีไม้อยู่เต็มเลยนะครับทุกคน อะไรอ่ะ โอเค โอเค เอา เอา อะไรอ่ะ เอา ได้แล้วนะครับทุกคน วันนี้ เราจะตัด ว้าว ว้าว oh my gosh ว้าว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  oh my god โอ้โหโอ้โหโอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพื่อนอุ้ยทุกคนทุกคน อุ้ยมันตัดเร็วมากเลยครับทุกคน อู้ยกล้อง กล้องจ๋าทุกคนกล้อง เรียบร้อยกล้องจ๋า ขอแป๊บนึงนะคะทุกคนเหมือนอันนี้มันเป็นยังไงอ๋อลืมแกะพลาสติกอันนี้ ก็ว่าแล้วทำไมมันไม่ลื่น ว้าวันนี้ตัดยาวๆ เอ้าดูกล้องสิเพื่อน ดูนะครับเพื่อนๆดูกล้อง กล้องคือเป็นอะไรเนี่ย โอ้ยขอโทษนะครับทุกคน มีปัญหาให้ได้อย่างนี้ดิ วี วีเต็มหลังคาเลย วีเพื่อนเพื่อนครับมันสูงมากเลย Apple ต่อ เราได้ใบไม้มาทำหยักใยแล้ว เอาให้หมดอย่าเหลือ หน่อยก็ไม่เป็นไร อย่าเหลือโอ้โหไม่เหลือจริงๆ ก่อนจะทำต้องทำให้พื้นบ้านมันเรียบๆโอ้โห ก่อนที่เราจะทำต้องทำให้พื้นบ้านเรียบๆก่อนนะครับทุกคน ตอนนี้ก็คือใบไม้เต็มหลังคาบ้านหมดแล้ว ใครแจ๋ว อุ๊ย แอปเปิล แอปเปิล ดูซิในตัวมีอะไรมั่ง โอ้ my god แอปเปิลเขาเก็บกันอย่างนี้เหรอ โอ้โห ทำไมเขาไม่เก็บรวมกัน โอ้โห พระเจ้าช่วย พระเจ้า โอ้ my god แอปเปิลอะไรเขาเก็บอย่างนั้นกันเนี่ย แล้วก็ทำการตัดไม้ โลกนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยอ่ะ ดูพระอาทิตย์ดิ โลกนี้ไม่มีตอนกลางคืนนะครับทุกคน งงมาก มา พร้อมแล้ว จึ๊บ ตัดตั้งนานมีอยู่แค่นะ จึ๊บ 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 อะจึ๊บ อะจึ๊บ มันได้เวลาไป โอ้ my god โอ้ my god โอ้โห ต้องเปลี่ยนใหม่แล้ว ขอโทษนะครับทุกคน แป๊บนึงนะ อุ้ย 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 รัว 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 โอ้ my god มันคืออะไรอะครับทุกคน มาป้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 า หา ได้แค่ 13 อัน อะไรอ่ะ ฮะ อะไรอ่ะ โอ้ คืออะไรอ่ะ อ๋อ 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 พิมพ์ผิด เข้าใจแล้ว อันนี้มันคืออะไร อ่ะ ติดป้ายหน้าบ้านเลย <coughs> อย่างนี้แหละ ไม่ใช่สิ ต้องพิมพ์ ใช่ไหม น้องๆ ต้องเป็นตัวใหญ่สิ ใช่ไหมครับ ใช่แหละ ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยจำไม่ได้ เอ้ย เสร็จแล้ว ครู ฝึกซีวี ว้าว oh my gosh oh my gosh อย่างที่บอกไว้ หา เกินไปเปล่า ขึ้นเร็วเกิน เอ้ย ดี จะบายเวลาแล้ว แมน โอ้โห ไม่รู้ว่านี้จะเก็บเรียบไหมครับทุกคน โอ้ my goodness oh my gosh oh my gosh oh my gosh อ๋อ ตกหลุม ตกหลุม โอ้ย ไอ้น่ะ จับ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  วันนี้ก็เก็บเรียบร้อย วันนี้แบบ ผมมันตึงอยู่แล้วอ่ะ นอนนั่งอ่ะ Oh my gosh ดูสิ ดูเก็บใบไม้ ดูมันต้นไม้ได้แล้วอ่ะ ว้าว Oh my gosh oh my gosh oh my gosh oh my gosh โอ้ แป๊บนึงแป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวค่อยมาทำใหม่ จบ Oh my goodness ผมอยากรู้มากเลยอะ Apple Block อ่ะ มันแบบไหนอะ Apple Block อะ Apple Block อ๋อ มันเป็น Apple อย่างนี้ อ๋อ เข้าใจแล้ว ใครแจ๋ว จะติดข้างบนให้หมดเลย โอเค Apple Block ก็สวยนะ เอ้าผิดอันอะครับทุกคนตรงอันไหน ตัดรัวๆไปเลยเนี่ย Apple เต็มเลย แต่ที่มันเต็มตัวไปเลย โอ้โห โล่งมากเลย โล้นเลย ต้นไม้โล้นเลย ปั๊บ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 วันนี้ก็แบบชิวๆนะ ชิวๆโอ้โห เก็บก่อน เก็บก่อน ดูตัว โอ้โห เต็มไปหมดเลยอะเดี๋ยวเราจะมีซีรีส์ One Block ด้วยนะครับทุกคน One Block Oh my gosh Oh my gosh ว้าว วันนี้ก็เก็บมาได้เยอะอยู่นะเจอปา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 เอา เอา เอาก็ใช่ไง อ๋อ ตัวเต็มเหรอ อ๋อ ตัวเราเต็ม ก็เลยอะไรไม่ได้อ่ะ โอ้ได้แค่4 อันเองอ่ะทุกคน ไม่ได้นะ กินได้ไหมอ่ะ อยากกินอ่ะเฮ้ยวันนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ part 1โอ้ยโอ้ยก็พอไว้เพียงแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องคูฟูทีวี อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดแชร์ด้วย บาย